ครับพอกับนะครับสาวน้อยนะครับผู้ที่มีผลงานเพลงโด่งดังหลายๆผลงานเพลงและเป็นศิลปินที่ทุกท่านรอคอยครับนั่นก็คือนะครับศิลปินสาวเสียงเป็นตาสอนหลายอ๊ะอายสกุณาพรครับ
สวัสดีพี่น้อง
ก็พี่กับน้องก่อนอีลา สวัสดีทักทายพี่น้องทั้งไลฟ์สดสกอนครับ
สวัสดี ค่ะ
มันเป็นจะได้เกาะตื่นไปเกาะ
แล้วค่ะ
ตื่นแล้วคือเป็นสีบ่สวง
สวงซื่อๆค่ะ
อ่ะย้ำมาไกลๆพี่น้องย้ำมาไกลๆพี่น้อง เอาน้องอ๊ะอายนะครับ หนึ่งผลงานฝากหนึ่งผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเนาะของน้อง กับชื่อผลงานเพลง
เอิ้นขวัญให้อาย
เอิ้นขวัญให้อายครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับติดตามนะครับรับฟังซอยเชียร์ทางค่ายเพลงเป็นหนึ่ง Official ครับ กดหัวใจรัวๆครับพี่น้องทางไลฟ์สดให้กำลังใจนะครับ
นาลาฟ้าน้ำตาลังลีลังไหลน้องนี่เป็นห่วงหลายถามเขาอายว่าเป็นอย่างน้อง หากว่าถึกทิมเปิดแหงสียิ้มขอตกต่อเสาะคิดรู้ตนสาใจอายแท้นอเจ้าให้สาวนออย่าท้ออายจ้า อินพรมยมฟ้าเอิ้นเอาควันมาสู่เพียงของอายอยู่ดินแดนดาวดอนทางได้ให้มาไวๆสู่ใจเจ้านา ฝันคือข้าวต้มเหยียบยำลงต้มให้เฝ้ามาเยอะยาวยางยับหน่วยง่ายคิงมาเยอะมาเยอะควันเยินขวัญใจอายอย่าพอสิ่งห่างอย่าพันสิ่งให้แต่นี่ต่อไปมีแต่แนวดีสิอยู่เคียงข้างคุ้มเคียงของพี่เศร้าให้สาตี ใจ อายสิเหนื่อย โอ้ยเดนอเดนอใจของอาย พังสลายเบิดทาใจของอ้ายพังสลายเบิดทาหูอยู่นะแต่กะจักสิแก่ซอยอ้ายจังใดบอกกะใดกะซ้ำบอกนั่นละว่าอ้ายก็ยังห่วงหักอยู่นำเขาคุณบุญของอ้ายมันขาดสายทางหัก บุญของอ้ายมันขาดสายทางหัก อ้ายหูจักนอละแม่นหักแท้แต่เขานั้นบ่พอหูจากพอคือสิบ่เป็นแนวนี้รู้ตนพี่ผู้ใจหักมันก็สันกะเสียวเลี้ยวไปทางไม่ก็สันกะเสียวเลี้ยวไปทางไม่อายเลยได้นั่งให้นกมหน้าผู้สูงถ้าสิแม่นคู่ฟ้าเพิ่นสิอยู่ให้อยู่นำกัน ของสวรรค์บ่บาดบายบันเบียงแบนแขนจอง แม่นอยู่ไก่ห้อยยอดกระโดดดุงดันมาเป็นครูครอง แต่อายน้ำตาน้องย้อนว่าบ่แม่นคู่เขา เอิ้นขวัญให้เจ้าอยู่นำเขาให้มาสาพี พื้นปัตตภีแม่นขวัญไปลีอยู่ดงอยู่ป่า ให้ขวัญใจของอายมาอยู่น้ำนองจองฮักเข้ามา น้องสิอาสา ฮักแพงเบิ่งแยงใจพี่ เช็ดสาน้ำตาของอายเช็ดสาละน้ำตาของอายบ่พอสิตายเขาถิ่มเสื้อเสื้อถือถิ่มเสื้อเสื้ออ้ายถือถิ่มเสื้อเสื้ออย่าเว้าอยากหลายอายจ้าผู้ขี้เด้อ ขี้ดื้อผู้ขี้ดื้อขี้ดื้อ โอ้ยหนอพอบักคำหมดเวรกรรมถูกเขาตัวตนน้องสิก้มเก็บใจของอายมาเจียระไนให้ใส่จาง มาเจียระไน ให้ใส่ จาง
ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดจากน้องอ๊ะอายสกุณาพร เอิ้นขวัญให้อายนะคะ รับชมได้ทางช่อง YouTube ของค่ายเพลงเป็นหนึ่งจ้า